ส้มตำร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแซ่บๆมาแล้วครับทุกคน อันนี้เป็นตำปลาร้าเผ็ดน้อยนะครับ
ปกติแล้ว
สวัสดีพ่อครัวนัทนะคร
สวัสดีคัรับ
บ พ่อครัวนัทจะผอมลงนะครับช่วงนี้
ผอมลง
อะไรพี่อ๋อง
ไม่ใช่ผอมลงผอมขึ้น
ผอมขึ้น
ไม่ใช่ ต้องผอมลงสิออก กับจะกดยอเพิ่มไข่เค็ม
มาครับตำข้าวโพดยอเพิ่มไข่เค็ม น้ำปลาชักก็มานะครับ
ชาชักยังมีเราจะชักน้ำปลา
ชักน้ำปลา
มันอร่อยที่ชักน้ำปลานี่แหละ เข้มๆเลย
มาดูตามต่อไปกันครับ
ข้าวโพดไข่เค็ม
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
ข้าวโพดรักสุขภาพ
ใช่ไหมดีทั้งข้าวโพดดีทั้งมะเขือเทศ มีแต่ผักอ่ะเออ ไม่อร่อยไม่สุขภาพดีได้ไง
ใช่สุขภาพดีด้วยนะ
อืม
ส้มตำสุขภาพ
มาดูตำต่อไปครับ
ยำแซลมอนมะเขือเทศ
ตำแซลมอนมะเขือเทศนะครับ เกาเหลาแซลมอนหมูยอมา
แค่กะเหลายำ
อ๋อยำยำ นี่มีหอมยำ หอมนี่ช่วยเรื่องอะไรครับพ่อครัวนะ
ให้กลิ่นมันหอม
แก้หวัดเนาะ หอมแก้หวัดได้
มันแก้หวัดได้ มะเขือเทศก็ผิวสวย
มะเขือเทศผิวสวยแซลมอนก็สมองดี
ใช่
โอเมก้า3อ๋อครบรส
ก็จะกลายเป็นส้มตำสุขภาพไง
แล้วปลาร้าช่วยเรื่องอะไรครับ นัว
ความเค็มความนัว
<laughs> ปลาร้าช่วยเรื่องนัว โอเค เสร็จแล้วครับยำแซลมอนหมูยอแบบปลาร้านะครับ
ให้จุกๆไปเลย
จุกๆเลยครับโอเค
ว้ายยายลูกแก้วมา นางบอกปูสดมาก รู้อีกนะยายลูกแก้วมาอยู่ใต้เตียงฉันเหรอเออ แม่ลายอ่ะ ปีนี้รอรับช่อดอกกุหลาบเลยนะ ฉันจะบอกพี่ป้อมซื้อดอกกุหลาบให้เธอ จบแบบไหนแม่รังสิตไม่รู้ค่ะกลับก่อน
กลับก่อนด้วย
กลับก่อนเผ็ดน้อยนะลูกนะ ไม่รู้กลับก่อน นะโซยอตรงเก้า กูขอพริกให้แม่หน่อย ไม่รู้จักกลับก่อนเมื่อคืนนะ อย่าเล่นกับระบบกระเทยหรือว่าเขาจะบอกไว้ก่อนนะทุกคน คนเยอะค่ะคนเยอะเมื่อคืน เยอะมาก นางยืนขำอยู่เนี่ย ว้าย บอกเด็ดเอาต้นหน้าบ้านแรงมาก โอเค เออ แม่ดอนมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเสียงแม่ดอน ปรบมือต้อนรับแฟนๆ แม่ดอนเหมือนไหมไทยนะดูดีๆดิ วัดบางปิ้งไหมวันนี้
เหรอมีเหรอ
มี
โอเค
ไปไหมล่ะ เสียงอีสานซะหน่อย มาครับรอวัดบางปิ้งอุ้ย วัดบางปิ้งไหมวันนี้
ไม่รู้ว่าน้องบูมอยู่
ไม่เป็นไรครับ
บูมลดความอ้วนจากบูมไม่กิน
โอ้
ครับ
ไม่ได้นะ
บูมเขาลดความอ้วน
นี่เบิร์มะม่วง
ฮะ อร่อย
หอมมากด้วย
ฮะ โซเอามะม่วงไหว้จานเล็กหน่อยเอามาไหว้แม่ธรณี2ลูกอันนั้น2ลูกแล้วก็ปู่2ลูกแม่สมบูรณ์2ลูกไปเป็น6ลูกเดี๋ยวค่อยลากินดอนไหว้แม่ก่อน เลิศ ใส่จานข้าวเหนียวอ่ะจุดละ2ลูก2ลูกแม่ธรณีแล้วก็แม่สมบูรณ์แล้วก็ปู่ปะชอบ จริง ขอบคุณแม่ดอนนะคะสำหรับชาเขียวเนาะ ชูเกตเตอร์นี่เห็นไหมแม่ตั้มจะมาบอกว่าแม่ดอนอ่ะนู่นนี่นั่นไม่ได้เพราะว่าแม่ดอนอ่ะเขารักหนู ปลาร้าคือที่สุดแล้วแต่กดเลยในตะกร้าหน้าช่อง เนาะ แม่ตั้มบอกว่ากูงงมาก
ว่ามันถึงแล้ว
แม่ตั้มบอกว่า ตั้งชื่อลูกตามมีผัวครั้งแรกนางบอกว่ารกค่ะรกไปถึงในป่า
โรค
แปลว่านางไปเอาอยู่ป่าอ้อยป่าลำไยกูว่า อร่อยเลย ครับไปกี่โมงอ่ะไปขนาดนี้กูต้องไหว้ปะ กดตะกร้าหน้าช่องได้เลยอ๋อ เสร็จแล้วขอเนี่ยให้หน่อยแม่หน่อยเนาะ ขอปลาร้าให้แม่ค่ะ เร็ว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  ขอปลาร้าให้ขนาดนั้นแล้วก็นำบล็อกไปก่อน ขอปลาร้าไม่ตำปลาร้าก่อนตำปลาร้าก่อน ไม่ก็คือตามมันบอกกระดาษให้ เจอกันนะแม่ แม่กินอะไรไหมอ่ะ ขอน้ำมะนาวหน่อย ขอน้ำมะนาว น้ำปลาร้าแม่อิสลามทานได้ไหมได้ค่ะอิสลามทานได้คริสทานได้ฝรั่งทานได้ยุโรปทานได้ทานได้หมดค่ะคนที่ทานไม่ได้ก็คือไม่เอฟแล้วก็ไม่ซื้ออันนี้ทานไม่ได้
โอเค
นะโอเคนะ ออกเสร็จปลาร้าเสร็จแล้วก็ต่อข้าวโพดหยอกโอเคนะ อุ้ยอยู่ผู้เดียวเหงา คนไหนเนี่ย ไม่เหงานะ วันนี้น่ะบัวช้ำเลยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยเธอ นอนไม่หลับเครียดกับรังสิตรังหลอก ก็เลยออกมาเลย เบาๆสิลูกอย่ายัดอย่ายัดเอาออกไปก่อน สวัสดีค่ะ อันนี้มันไรของเราเนาะถามบุคคลที่สามที่สี่บางทีก็ไม่รู้จักเนาะ
อืม
ไม่รู้จัก อร่อย และฉ่ำมาก ถามหาประกบ ประกบไหนไม่รู้จัก เนาะ หลังๆมาไม่ค่อยอยากรู้จักใครหรอกอยู่เฉยๆแหละ จริง รังสิตเป็นตะมวนรังสิตหมวนมาก แต่ออยลี่เป็นตำนานอีกเนี่ย ยายจิ๋มไปบอ แม่ไม่สวยแม่จะได้เหรอออย แม่ไม่สวยนะลูก แรงมาก มาแบบเฝ้า ออกเดี๋ยวปลาร้าเจ๊ตับไม่เห็นมาออกนะ เดี๋ยวปลาร้าเจ๊ตับ น้ำปลาร้ายังไม่เปิดขวดเก็บได้1 ปี พรุ่งนี้จะไปกิน อยู่ร้านไม่เจ๊คนสวย ไม่ตอบค่ะ เธอมากับแฟนฉันก็เลยไม่ค่อยอยากจะอยู่หรอก เธอมีแฟนแล้วฉันก็ไม่ค่อยอยากต้อนรับอะไรอุ๊ยแรงมาก ก็ต้อนรับอยู่ แต่ว่าก็อย่างว่าเนี่ยเนาะ อยากมีแฟนตำรวจ แต่ว่าจะไม่อะไรนะ ไม่พาใส่เครื่องแบบไปทะเบียนสมรสหรอกใส่ชุดอื่น
อยากโดนจับใช่ไหมอ่ะมีแฟนเป็นตำรวจ
อยากอมของหลวงอุ้ยแรงมาก
ของ
โอเคปะล่ะ
ทรัพย์สินทางราชการนะนะ
เออ อยากอมของหลวงทรัพย์สินทางราชการ AI มันรู้จักปะอมของหลวงคืออะไร ไม่รู้หรอก AI ไม่รู้จักหรอก สามีสู่บอกว่าแฟนทหารได้ไหม ได้ ขอให้เอาดีกันละกันเอาอกเอาใจ
เออเอาอกเอาใจ
ก็ขอให้แบบว่าไม่บกพร่องในหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยอมของหลวงติดยาวนะอุ๊ย น้องสอง ไม่ได้ก็พูดเล่นเฉยๆถ้าเอาผัวต้องเอาน้องสองแหละน้องสองน่ารัก
อืม
น้องสองน่ารักแต่ไประยองติดต่อน้องไม่ได้จะชวนน้องมากินกาแฟ กินกาแฟเสร็จหรือจะกินเราแต่ว่าน้องก็ไม่ออกเพราะว่าไม่มีอันนี้น้องไม่มีคอนแทคน้องอ่ะเสียดายมาก
เออ
น้องพลาดไปแล้วน้องพลาดไปเลย จริง หญิงสุบอกหัวเราะ แต่หนูไม่ได้สวยเหมือนหญิงสุนะ หญิงสุนี่ก็อยู่บ้านเฉยๆ
อ
มีธุรกิจืส่วนตัวตื่นเช้ามาชงกาแฟให้ผัวหรือว่าผัวชงกาแฟให้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ม
แล้วก็ผัวไปทำงานตอนเที่ยงมายายสุก็อยู่บ้านไม่ได้เตรียมกับข้าวนะผัวเวฟเองเองแล้วก็เรียกยายสุมากินยายสุก็ลงมากินแล้วก็เลิศ
เออ
จริงไหมยายสุตอบ เห็นไหมนายยายสุตื่นสายนางบอก
เอาไปนะ
แกจำใช่ไหมนี่ข้าวโพดแกทำยอป่ะ ทรายต่อด้วยตำไทยคืออีกนี่ลูก โอ้แม่ถูกใส่เส้น